เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลย นะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม NUTNGa นะครับตอนนี้เราอยู่กันในเกม TYPE://SOUL แต่ว่าวันนี้ผม ไม่ได้จะมารีวิวอะไรหรือยังไงนะครับ วันนี้ก็ มาสรุปเรื่องดราม่านะปัจจุบันผมคิดว่าช่องผมน่าจะทำเร็วที่สุดแล้วล่ะ นะครับดราม่านี้ครับเกิดจากอ่า dev คนหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข่าวกันก่อนนะครับ ข่าวนี้ผมเจอจากในเฟซนะครับ อ่าแต่ลองตรวจสอบแล้วเป็นข้อมูลจริงนะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของผู้ใช้รายหนึ่งนะครับ เข้ามาโพสต์เนาะ TYPE://SOUL นะครับ ตอนนี้ตัวเกมโดน leak leak เนี่ยมันก็คือการเปิดเผยข้อมูลนะครับ โดยในส่วนตรงเนี้ยก็คือ dev เก่าที่ชื่อว่าลินลินนะครับเขาโดนเตะออกจากกลุ่มก็เลยโกรธเนี่ยเลยเอาตัวไฟล์ patch เก่าไปปล่อย หลังจากนั้นครับส่วนมากก็เป็นข้อมูลที่หลายๆคนนะรู้อยู่แล้ว แต่ว่าทีเนี้ยมันไปดันโป๊ะแตกเรื่องหนึ่งครับผมก็คือ มีคนไปเจอว่าไอ้พวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พวกไม่ว่าจะเป็นพลัง ชิไค โวลแคร์หรือว่า weapon นะครับ จริงๆแล้วที่เขียนไว้ในเกม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันไม่ใช่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จริงๆ แต่มันคือ ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ครับผม นั่นแหละฮะตัวเกมตอนนี้โป๊ะหนักมากนะครับ แต่ข้อมูลตรงนี้ยังไม่มีใครรู้เยอะ นะครับ เออแต่ว่าเนี่ยอันเนี้ยคือออกมาแล้วเรียบร้อยเลยก็คือเรียบร้อยครับ หลอกลวงผู้บริโภค นะฮะ นี่ครับโอ้โหข่าวเดือดมาก แต่ผมขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะ เห็นมีคนเขาไปถามเพิ่มเติมด้วยว่าเนี่ย ทำไมในสองตัวลินลินถึงโดน retire ออกหรือว่าโดนเตะออก นะครับ เหมือนคนนี้เขาจะรู้อยู่พอสมควรนะครับ เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องภายใน แล้วตัวของ dev ลินลินเนี่ยเหมือนโลภมาก อันเนี้ยแต่ยังไม่แน่ชัดเนาะผมอ่านตามนี้เลยนะครับ แต่ส่วนตัวคือ จะดีจะเลวก็เถอะนะฮะ <laughs> แจกโค้ดมาให้พวกเราสามโค้ดนี่ก็ถือว่าอิ่มๆกันไปนะครับ ก่อนที่เขาจะโดนเตะออก เนาะหลังจากนั้นก็สังเกตได้เลยว่ารหัสไก่เกิดขึ้นเยอะมากๆ ในกลุ่มตอนนี้ราคาของอิงก็เริ่มตกแล้ว <laughs> ตอนแรกผมเห็น พันเจ็ดร้อย แล้วก็หล่นมาเป็น พันสามร้อย สักพักไปเนี่ย ห้าร้อยถึงหกร้อยเองนะครับ อิงปัจจุบันก็คือตอนนี้การการทำ ไอ ดี ไก่เริ่มระบาดในเกมนี้แล้ว เป็นไปได้ว่าในอนาคตอันใกล้นี้ก็ราคาทุกอย่างจะค่อยๆ drop ลงเรื่อยๆ นะครับ อุ้ยเริ่มแล้วนะผมว่าแบบนี้เริ่มมีกลิ่นละเริ่มมีกลิ่นใครที่คิดจะลงทุนลงแรงหรือว่าลงเงินก็คิดกันดีๆนะครับผมมาเตือนด้วยความหวังดีเนาะตรงนี้นะครับส่วนเงินของใครก็แล้วแต่จะใช้ผมก็ไม่ห้ามผมแค่มาทำให้ดูเนาะอ่ะวันนี้ผมมีน้องออกัสนะครับเป็นแขกรับเชิญพิเศษจะมาพูดเรื่อง ตรง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยว่ามันจะมีผลให้เกม อ่ามีผลเสียยังไงบ้างอ่ะน้องกัสเชิญเลยครับผม
เอ่อเอ่อสวัสสวัสดีครับทุกคนครับเอ่อ ซึ่งเอ่ออย่างที่รู้กันนะว่าไอการที่ rate rate drop เนี่ยไม่ตรงกับความเป็นจริงเนี่ย มันจะส่งผลมันจะคล้ายๆกับเหตุการณ์หนึ่งนะครับในช่วงเอ่อ ปีที่แล้วหรือ หรือน่าจะปีที่แล้วนะครับที่ว่า คุณเคยคุณเคยเห็นพวก Pet Simulator X ไหมครับที่คลิปของคุณแบดฟอร์มครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งคลิปไปให้คุณนะครับเอ่อคลิปของคุณแบดฟอร์มเนี่ยครับเขาจะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องว่า Pet Simulator Pet Simulator X เนี่ยเขาทำผิดกฎที่ว่า สัตว์เลี้ยง Exclusive เนี่ยครับที่เขาที่ต้องซื้อด้วย Robux เนี่ยครับมัน
อืม
มันมีตัวตัวที่แพงที่สุดเนี่ยครับมันไม่มี rate drop ที่ชัดเจนนะผมมันเป็นเครื่องหมาย question mark ครับอย่างที่คลิปที่ผมส่งไปนะครับซึ่งไอเครื่องหมาย question mark เนี่ยครับ มันทำให้ Roblox เนี่ยครับสามารถสามารถฟ้องฟ้องแบบนี้ได้ครับเพราะว่าคือผมไม่รู้นะครับว่าไอ rate rate drop ที่เขาไม่เผยแพร่ชัดเจนกับ rate drop ที่เขาไม่เผยแพร่เลยเนี่ยว่า เขาเขา Roblox เขาจะเอาผิดเรื่องอันไหนมากกว่าแต่ว่า
อืม
คือเหตุการณ์เนี้ยมันไปคล้ายๆกับ Pet Simulator X เมื่อปีที่แล้วอะครับผม
อ๋อ
ก็คือ rate drop มันไม่บอกมันไม่บอกเลยครับผมแต่กับการเพชรไอไอตัวของ
อืม
Type SOUL เนี่ย
บอกแต่ว่าดันไม่ใช่เรื่องจริง
มันมันบอกมันบอกแต่ว่ามันบอก มันบอกมันบอกผิดอ่า ทีเนี้ยผมก็เลยไม่รู้ว่า Roblox เขาจะเอาผิดหรือเปล่าไง
อืมก็
ทีเนี้ยมันก็เลยไป
ก็เป็นไปได้นะก็เป็นไปได้
สู่ที่ว่า โร Roblox อ่ะอาจจะ Roblox อ่ะมีโอกาสที่จะเอาผิดเกมนี้ได้ครับผมนะ
อืมแต่มันต้องมีคนไปแจ้งป่ะใช่ไหมต้องมีคนไปแจ้งหรือเปล่า
อันนี้อันนี้ อ่าใช่ใช่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้เราอันนี้เราแค่ทฤษฎีนะก็คือ
อ่าอ่าอ่าเข้าใจ
แค่แค่แค่แบบเราแค่คิดกันนะว่าคือผมก็ไม่รู้นะว่า Roblox เขาจะเอาผิดหรือเปล่าแต่ว่าถ้า Roblox ไม่เอาผิดก็ไม่เป็นไรแต่ถ้า Roblox เอาผิด Type SOUL ต้องต้องรีบเปลี่ยนต้องรีบเปลี่ยนโดยด่วนไม่งั้นเขาจะ ไม่ต้องรีบเปลี่ยนไม่งั้นเขาจะเขาจะเขาจะทำเกมโดนแบนได้ครับผม
อืมก็คือสรุปง่ายๆนะก็คือเหตุการณ์มันคล้ายๆกับตัว
อืม
อ่า Pet Simulator นะครับอันนั้นมันจะเป็นในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงที่จะไม่มีเปอร์เซ็นต์บอกก็คือไม่บอกอะไรเลย นะครับก็คือมันเข้าข่ายแบบว่า
อ่า
อ่าไม่ไม่เผยข้อมูลก็คือแบบเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันจะออกเมื่อไหร่แบบผู้เล่นจะต้องเติมเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ได้มันเนาะ แต่ในในทางกลับกันเกมนี้บอกก็จริง แต่ไอที่บอกมาดันไม่จริง เออ เรียกได้ว่าเจ็บกันไปตามๆกันนะครับ ผมคิดว่าหลายๆคนที่เติมสดหรือว่าเติมเพื่อ อ่าสนับสนุนเกมหรือว่าเติมเพื่อหาของที่ตัวเองอยากได้จริงผมคงคิดว่าถ้ารู้เรื่องจริง อันนี้คงจะแอบแค้นไม่ใช่น้อยเลย เพราะว่าผมก็มีน้องในดิสหลายคนหมดกันไปตั้งหลายพันนะครับ เพื่อทำการสุ่มแต่ว่าไม่ออกแล้วก็มานอยกันเออพี่ออกยากจังนู่นนั่นนี่ก็เหมือนที่ผมเคยบอกฮะหกสิบ ไอ ดี reroll ไอ ดี หนึ่งมีสอง reroll ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ผมออก ผมออก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แค่สอง ไอ ดี แล้ว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นแค่อาวุธด้วย นะครับ เออ ผมก็เลยแบบ หู อะไรมันจะยากขนาดนั้น เออ นั่นแหละ มันเลยแบบ เป็นดราม่าครั้งนี้ขึ้นมานะครับ อีกส่วนหนึ่ง ทั้งเรื่องที่ dev โดนเตะออก โดนเตะออกเสร็จ เอา map ไปปล่อย เอา map ไปปล่อยเสร็จโค้ดหลุด โอ้โห จุกจุกสามจุดเลยวันนี้ นะครับ อ่ะ วันนี้ผมก็มาสั้นๆประมาณนี้ ใครที่คิดเห็นยังไงนะครับ มาแชร์ข้อมูลกันได้นะครับผม คลิปนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะ อ่า โอเค สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ดราม่าณปัจจุบันผมแค่อยากจะมาเตือนหลายๆคนที่คิดจะลงลงทุนลงแรงเนาะ ก็คือเป็นห่วงกระเป๋าตังค์ทุกคนนะฮะ เพราะว่า <laughs> เอาจริงๆนะ มันไม่ได้ถูกเลย ผมคนหนึ่งไม่ใช่คนที่มีเงินขนาดนั้น นะครับ ดูตัว Robux แต่ละอันแล้วก็เดือดๆทั้งนั้นเลย นะครับ ดูสิ ดูราคาของเขาสิ ธรรมดาที่ไหนนี่ แปดร้อย Robux เป็นเงินก็ สองถึงสามร้อย บาท นะครับ แครีโลไม่ต้องพูดถึง เกือบ สามร้อย Robux นะครับ ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กด Like กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดวงเล็กๆ ให้ช่องผมได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วย นะครับ แล้วก็ spoil นิดนึง คลิปนี้จะลงวันนี้ แล้วคลิปต่อมาก็จะลงวันนี้อีก เดี๋ยววันนี้จะมีรีวิวอะไรมาดูกันนะครับ ช่วงเย็น โอเค ไปละ เจอกันครับผม บายจ้า